วันนี้ก็เอารถสวยๆมาให้เป็นเจ้าของครับ X Series 2.5 ดีเซลนะครับ ปี 2011 มีเล่มพร้อมโอนเลย คันนี้นะครับ เปิดราคาถูกๆเลยนะฮะ 209,000 บาทเท่านั้นสำหรับเงินสดนะครับ เงินผ่อนนะฮะใช้เงินรถ 20,000 บาท ผ่อนเดือนละ 5,000 เท่ากันทุกงวดตลอดสัญญาเทอม 5 ปีอ่ะชอบแบบไหนเลือกได้เลย รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ เป็น X Series โรงงานนะครับ ป้ายสิงห์บุรี ป้ายไม่ยับนะครับ กับร้าน Kaew Usedcar ลำลูกกาคลอง7อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีนะครับ รถสวยมากคันนี้ฮะ หน้าเดิมหลังเดิมนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เครื่องดีฮะ เครื่องแห้งๆเลยนะครับ ท่อไอดีนะฮะ เปลี่ยนเป็นท่อสแตนเลสก็เลยวางฝาไม่ได้นะครับ วางฝาครอบเครื่องไม่ได้นะครับ ให้อากาศเดินดีขึ้นเพจเดิมนะครับ รถสวยเลยคันนี้นะครับ ใครชอบใครสนใจใครหาอยู่นะครับคันนี้สวยมาก X Series นะครับX Series จะต่างจากตัวพิเศษก็คือเป็นโลโก้นะครับมีโลโก้หน้าเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็สีเนี่ยจากสีขาวธรรมดาจะเป็นสีขาวมุก ภายในเป็นสีดำเบาะแดงนะครับเพิ่มความหล่อเข้ามาตรงนี้โลโก้ข้างๆเป็นสีแดง ตอนป้ายแดงก็จะแพงกว่าธรรมดาอยู่มาหลายหมื่นนะครับ หลายหมื่นเลยนะครับ เลขไมล์200,000กิโลนะฮะล้อขอบ18 สีทองสวย ลองขับได้ D-Max นี่ประหยัดนะครับ ประหยัดเลยนะครับ อะไรถูกซ่อมง่าย จะรีบง remap อะไรก็จัดทรงทรงสูงทรงออฟโรดทรงยีราฟแคระได้หมดเลยนะครับ ช่องทางติดต่ออยู่ที่รูปโปรไฟล์ด้านขวามือของจอนะครับ แผนที่นะครับ มุมล่างซ้ายจะเป็นหมุดสีเขียวลองก้มดูนะฮะลองมองดูในจอเลยฮะสีเขียวนะครับ กดแล้วกลายเป็นแผนที่นำทางมาที่ร้าน ปีใหม่ร้านเปิดนะครับ ไม่หยุดสักวันเลยมาได้เลยนะครับ โบนัสเพิ่งออกเพิ่งได้เงินเดือนมานะครับ ก็มาได้เลยมีเล่มพร้อมโอนเลยนะครับการันตีการโอนให้ซื้อไปโอนไม่ผ่านซื้อคืนเต็มจำนวน 100%กับร้าน Kaew Usedcar นะครับต่างจังหวัดมีจัดส่งขึ้นเทรลเลอร์ไปหาได้นะครับใครชอบใครสนใจนะครับเรียนเชิญเลยนะครับ ตัวรถนะครับการันตีให้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีตัดต่อสวมซากสวมกระดองนะฮะภายในเป็นแบบนี้นะครับ สีดำแดงคอนโซลสวยนะครับ จอเป็นจอ Android ด้วยนะฮะแบบนี้เลยนะครับถ่ายให้ดูละเอียดนะครับทำ car spa ให้แล้วนะครับ ซักเบาะซักพรมสะอาดเลยนะครับแบบนี้เลยคุ้มค่านะฮะดีแม็กนะคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลย 209,000 บาทคุ้มเลยนะฮะต่างจังหวัดนี้ราคานี้แทบจะหายากเลยนะฮะแทบจะไม่มีเลยนะครับบอกได้เลย เพราะร้านเราเป็นร้านขายรถมือสองราคาส่งด้วยนะครับ ชอบถูกใจให้รีบมาสามารถชมโปรไฟล์ของร้านนะฮะกดที่รูปโปรไฟล์ผมด้านขวานะครับ ดูเลยนะฮะในช่องมีประมาณ 3,600 กว่าคลิปสามารถชมผลงานย้อนหลังของร้านได้เลยนะครับ มีตัวตนชัดเจนนะครับ มีตัวตนชัดเจนเลยนะครับ นี่ D-Max มีหลายคันนะครับ มีสีบรอนซ์เงิน สีบรอนซ์ทอง สีดำแล้วก็คันนี้ที่ present อยู่ก็ไม่อยากให้พลาดไปนะครับ เหมาะสำหรับคุณลุงคุณป้านะครับไม่ต้องการผ่อนนะซื้อทีเดียวจบเลยใช้อีกสัก10 ปีสบายๆ ใช้ไป10 ปีก็ขาดทุนไม่เยอะเหลือแสนกว่าบาทนะครับเพราะป้ายแดงตอนนี้ ตัวสูงล่อไป800,000แล้ว700,000ปลาย800,000กว่าแล้วแต่ออปชั่นแล้วคันนี้เหลือ200,000กว่าบาท save ไป500,000 600,000ใช้อีก10 ปีขาดทุนไม่เกินแสนซึ่งถ้าเป็นรถใหม่อาจจะยุบไป 3-4 แสนแล้วแต่บัญญัติตายางนะครับอันนี้เทียบไปดูความคุ้มค่านะรถใหม่ก็จะคุ้มค่าแบบนึงรถมือสองสภาพดีๆก็คุ้มค่าอีกคนละแบบนะฮะลองดูนะฮะก็ใครชอบใครถูกจริตก็เรียนเชิญได้เลยนะครับไม่อยากให้พลาดไปคันนี้สวยจริงๆนะครับต้องออกแล้วล่ะนะครับคลิปนี้